ฮะ
เข้าแล้วออกไม่ได้เอ้ย
ตัวอะไร spider เฮ้ยมันพี่สินเหยียบข้าวมันพังหมดแล้วอะ
มุม อย่างน้อยก็
เอา
โอ้ยจะตายอ่ะเนี่ยเออ
เอา ทุบข้าวออกให้หมด
ทำไม
ก่อนนะ
เฮ้ยอ๋อ
ค่อยปลูกข้าวใหม่ ข้าวเดี๋ยวค่อยปลูก สิงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เอานอนที่บ้านหรอกไม่ใช่เหรอ บ้านไม่สิงมีที่หีบเก็บยัง
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เปล่าเสียไม่ได้เซฟไว้อะแล้วใครเอาไฟมาแปะตรงนี้เนี่ย
save ที่ไหนบ้านพี่สิน
ที่นอนไว้
save บ้านบ้านล็อกไม่ใช่เหรอ
เนี่ยดูดิมาโผล่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย
ทำไมน้ำมันไม่เท่ากันน่ะ
ทีพีไปเร็ว แมงมุม
ที พีเฟรมเฟรม
เจอแมงมุม creeper ไอ้เหี้ย
เฟรมเฟรม
นั่นบึม creeper บึม
อะไรอะไร
น้ำมันไม่เท่ากันน่ะ
ก็ลัง
โอ้เพียบ ทีพีไปหน่อยเอ้ยอย่าเพิ่งเอาแกะก่อน
ทำเตียงนอนด้วยล่ะพี่ขินทำแบบพี่แจ็คเกอร์เหรอ
บึมโอ้ยเลือดหาย เร็วทีพีไปหน่อย
เฟรมทีพีไป
โอ้โหยังเหลืออีกเหรอ
โดนซอมบี้ละโดน creeper ระเบิดตูมตามแล้วเนี่ย สงสัยต้อง save ซะหน่อย งง
อยากอยู่ด้วยเหรอ
อยู่ไหน
เนี่ยบ้านพี่สินเรากำลังขุดอยู่
เออมาโผล่ตรงไหนเนี่ย ขอทำทางขึ้นหน่อยเราไม้สินะ
ก็อะอะไรไม้อะไร
ไม้ที่ตายอ่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ใส่ไว้ในกล่องเลย
ไหนกล่องกล่องอยู่ไหน
กล่องกล่องเนี้ย
ไหนพี่สิงห์อยู่ตรงไหนเอาเอา
End of stream แล้ว
ทำไมหลุดอ่ะ
จะไปหรือเปล่า
สิงห์มานี่ดิ มานี่มา ไม้เพียบเลย เฮ้ยสติ๊กนี่ของล็อกนะเนี่ย เอาเถอะขี้เกียจ โยนของไปหมดแล้วนะ เก็บหรือยัง โยนของไปหมดแล้ว
ทำไมมา แป๊บนึง อยู่ตรงไหนอ่ะ
โยนไปอยู่ตรงไหนอะเหรอนี่ไงกองเบอร์เฮิมเนี่ย มันมันไม่เท่ากันนะ
เอาที่ขุด
ไข่หมดตัวแล้วอะ มันไม่เท่ากันอะได้ไง
ทำไมเก็บไม่ได้ฟ้า
นี่ของใครอะมาตั้งไว้ทำไมตรงเนี้ย เอาไฟเปล่าศิล อ่าเราให้ ทางต้องสว่างหน่อย ข้าวจะโตได้ต้องมี แสงสว่าง Sugar cane เฮ้ย ตรงนี้ sugar cane ตาย เนี่ย เทน้ำกลับ เพราะว่า sugar cane ต้องอยู่น้ำ จริงๆ ตรงนี้เป็นบ่อปลาแล้วกัน เอาไหม ตรงเนี้ยเฟรม ผมขึ้นไม่ได้ช่วยผมด้วย ปลูกตรงนี้ก็ได้
อืม สร้างบ้านต่อ
เดี๋ยวแปะไฟให้ใหม่ สินพวกไอ้ ไอ้นี่
ทำไมทอเยอะจัง
ใคร
สิน
ก็ล็อกโยนไปให้หกเอ็ดอันน่ะ ล็อกมีสี่กองอ่ะ ให้พี่สินไปแล้วกอง
สร้างบ้านให้มันสูงๆหน่อยดีกว่า
นี่สร้างบ้านอยู่เหรอ
อ่าฮะ
ขุด ขุดอยู่ใต้ดินไม่เหรอ แบบพี่แท็กเกอร์ไม่ใช่เหรอ
อ่าฮะ เอาแล้วเฟ่มันทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
What?
ทำไมเงียบเงี้ยอะเฟรม
เออ เอา
อ่ะเราให้ยืมของเราไปม่อนให้ยืมไป
เอา
ให้ยืมไป
ไม่มี เปล่า
เฮ้ยลบตรงนี้ทิ้งดิ เนี่ยตรงนี้เป็นทาง
เฮ้ยทำไมเฟรมเงียบๆไว้
บ้างดิ
ตอนนี้อัดอยู่ป่ะเนี่ย
อัดอยู่
โอ้เหรอนึกว่าไม่ได้อัดแล้ว
ทำไมถังขยะทำ
ไม่นึกว่าตอนนี้แบบ กำลังพัฒนาเมืองอยู่ก็เลยไม่ได้อัดก็เลยไม่ได้พูด นึกว่างี้
หรอ
เฮ้ยไม่เห็นแปลก อุ้ยลาวา
เอเอาไม้กล่องครับเออกล่องครับอยู่นี่
ทำทางหน้าบ้านบ้านพี่
ทางเดินใหม่เย่ ประตู
อยากอยู่บ้านแบบพี่สินบ้างอะ
ก็สร้างสิครับ กล่องครับลอยฟ้า
ไม่มี เฟรมเฟรมขอยืมอาวุธ diamond หน่อยจะเอาขุดทางบ้าน เฟรม ขอยืม บ้านเราอยู่ตรงไหนดีอะ
มันต้องหาทำเลก่อนนะนะ มันคืออย่างแรก ในการสร้างบ้าน
ผมเอา ตรงนี้แล้วกัน
Amazing ทำที่เหยียบดีกว่า
มันคงไม่ทะลุไปบ้านพี่สินหรอกนะ
บ้านสินยังไม่เสร็จเลยนะ บ้านสินมันต้อง Amazing ที่สุด
หุยขุดไปขุดมาในบ้านเจอ
เจออะไร
เจอโค
ใช่ บ้านใต้ดินมันดีอย่างนี้นี่แหละ บ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงใกล้ๆบ้าน เฟรมอ่ะ
ตรงไหนวะ
นี่นี่นี่
บ้านสิมันใหญ่มากนะ ไหนอ่ะ อ๋อ